มาตั้งแต่กี่โมงอะอยากรู้จริงๆ เจ็ด หก มาตั้งแต่เมื่อวาน สี่ ห้า ตีสี่ มีเช้ากว่านั้นไหมฮะไม่น่ามีนะตีสาม ตีสามทุกคนนอนกี่โมงอะ ไม่นอน ไม่นอนเหรอผมถ้าถ้าเป็นผมผมไม่นอนคือผมยืนไม่ได้เลยนะ เออทุกคนไหนๆเราก็มาโคราชครั้งที่สองแล้วเนี่ยดังอยากรู้แบบเมนูว่าแบบดังควรกินอะไรอ่ะแบบมามาถึงที่นี่แล้ว อะไรนะฮะ ผัดหมี่โคราชมีอะไรอีกไหมฮะ กะเพราโคราช กุ้ง จุ้ง อะไรนะ จุงอาเชน เดี๋ยวก่อนนะ เมนูโคราชเมนูโคราช มีอะไรนะ หมูกระทะอ่าหมูกระทะ มีอะไรฮะมีอะไรฮะ หนู ส้มตำส้มตำโคราชใช่ไหมฮะ นี่เดี๋ยวงานนี้เสร็จก็ต้องไปกินเลยเนี่ย กินตรงนี้ ได้ไหมครับมีมีร้านไหนแถวนี้ไหมครับสั่งอยากสั่งเมนูส้มตำ มีไหมฮะ เอาเอามาเสิร์ฟได้ถึงตรงนี้เลยเหรอ จริงจริงป่ะ สั่งยังไงดีอะ หมายถึงเมนูอะไรดี เออร้านที่ได้ยินอยู่นะครับขอตำปูปลาร้าที่หนึ่งนะครับเอ้ยไม่ทุกคนอยากกินไหม มีกี่คนอ่ะมีกี่คน ขอสักพันจานนะครับร้านไหนได้ยินขอด้วยนะครับ อ๋อไก่ไก่โอเคไก่อร่อยมาซิโซโย เหนื่อยไหมครับทุกคน เออทุกคนผมอยากจะถ่ายคลิปอะถ่ายคลิปเดี๋ยวทุกคนเก็บเสียงไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวแบบผมจะสามสองหนึ่งแล้วทุกคน เต็มที่เลยนะพูดอะไรก็ได้แบบดังๆมาเลยนะครับได้ไหมฮะได้ไหมฮะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อุ้ยโทรศัพท์ค้างแป๊บหนึ่งโอเคมา เดี๋ยวเช็คเช็คมุมก่อนว่าเห็นทุกคนไหม โอเคโอเคได้ได้ ทุกคนสามสองหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณที่มานะครับ ขอบคุณนะครับโอ้ เจ็บคอไหมมามี เอ้ยอยากอยากผมเหมือนผมไปดูใน Twitter มามันมันจะมีหมามีกับหมาหมาหมาใช่ไหม ใช่ปะใช่ปะ ขอขอดูมือหมามีได้ไหมหมามี ขอดูมือหมาหมาได้ไหมอุ้ยเยอะเหมือนกันนะ เรียกเรียกได้ตามสบายเลยนะ ไม่ว่าจะเรียกว่าน้องดังหรือว่าพี่ดังก็ได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวละครดาวเหนือมันดูเหมือน ดูเป็นเหมือนแบบเด็กน้อยใช่ไหมทุกคนซึ่งแบบไม่นึกว่าจะมีแบบมาเป็นพี่ดังนะเอาจริงๆตัวละครมันแบบ ตะมุตะมิ อะไรนะครับ โอ้ยฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้แสงมันจ้าไปหน่อยแป๊บขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ว่าไงนะครับผมเตรียมพร้อมมาดีมาเป็นแรปเปอร์ ฝั่งนี้ฝั่งนี้โดยเฉพาะผมสู้แสงไม่ไหวจริงๆผมเป็นคนที่ตาไวต่อแสงจริงๆ มาเอาเอาเอามาแค่นี้แหละอยากเล่นแค่นี้ เอาเอาเอาผมผมต้องให้ให้อะไรนะเรียกว่าไงนะยาแก้เจ็บคอให้ทุกคน อะไรนะครับ เจ็บคอ อ๋อพรีเซนเตอร์ ครับ อะไรนะฮะ สูตรเก่าหรือสูตรรอโอ้โหปากหวานกันจริงๆนะครับชาวโคราช เสื้อกับดัง อ๋อหมายถึงเสื้อมันร้อนให้ถอด อะไรนะฮะ อ๋อเสื้อกับดังอันไหนหล่อกว่าปะใช่ไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ น่าจะเสื้อนะเพิ่งรีดมาเมื่อวาน ครับ ถอดแมส อ๋อท่าจิ้มแก้มโอเคโอเคเอางี้เอางี้ทุกคนถ่ายรูปกันไหมแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบบมองทุกกล้องเลยเอาท่าไหนก่อนท่าไหนก่อน จิ้มแก้มเหรอโอเคจิ้มแก้มก่อนนะแล้วเดี๋ยวอันที่สองเลย ท่าที่สองท่าที่สอง เอาเอาไมค์ลง ใส่แว่นด้วยใช่ไหมใส่แว่นให้ทำท่าไหนดีอะ อีกอีกสักท่าแล้วกันก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันต่อ โอเคหัวใจนะฮะ
น้องดังเมื่อไหร่จะเลิกรอเนี่ย
เสียวเสียวไม่ตกมากอะไรนะครับ โอ้โหน่ารักไม่ไม่น่ารักเท่าทุกคนหรอกครับ คือคือจริงๆแล้วเนี่ยคือมามาโคราชคนเดียวตอนแรกก็คิดว่าจะแบบเหงาเหงาใช่ไหมปกติก็ต้องมากับอีกคนหนึ่งใช่ไหมเออ แต่ว่าเห็นทุกคนแล้วแบบหายเหงาเลยอ่ะมันแบบมันฮิวจริงๆนะฮิวใจจริงๆมาอีกใช่ไหมอยากอยากจะไปทุกจังหวัดเลยอ่ะได้ไหมได้ไหมพี่ยุ้ยได้ไหมครับพี่ยุ้ยครับ ดังขอมาทุกจังหวัดเลยได้ไหม อะไรนะครับ ขอแขน อ๋อค่าขนมรถเบิกเบิกพี่ยุ้ยได้ไหม อะไรนะฮะ อ๋อไปขอนแก่นหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมแต่ก็อยากไปนะครับอยากไปทุกที่เลยอะ แฟนมีตใช่ไหม อยากได้เหมือนกันฮะกระซิบไปที่ค่ายเลยนะฮะกระซิบไปที่กระซิบไปที่ค่าย ตะโกนตะโกนไปเลยทวิตไปอยากได้แฟนมีต <laughs> เออพูดถึงแล้วแต่ดาวอ่ะทุกคน ได้ดูกันใช่ไหมที่นี่ดูดูทุกคนใช่ไหมมีใครไม่ดูไหมคืออยากรู้จริงๆมีใครไม่ดูปะ อ๋อไม่มีหรือไม่กล้ายก <laughs> เอ่อถ้าเกิด อ่ะเอางี้ดีกว่า อยากดูเพิ่มไหมครับแล้วแต่ดาว ก็ต้องกระซิบค่ายนะถ้าอยากดูเพิ่มมันสามารถเพิ่มได้นะ
เดี๋ยวใครมีของมาให้น้องข้างหน้าได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยู่ข้างหลังยื่นๆส่งต่อมานะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ เอ้ยนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ โอ้โห เอ้ยจำไม่ได้เลยอันนี้เขา street dancer อะไรนะฮะ ให้ sleeve back คืออะไรนะ อะไรคือครับ ครับ sleeve อ๋อครับ sleeve เฮ้ยทำไมดังไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน ไม่ อ๋อ อ๋อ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 ครับอ๋อรู้แล้ว อ๋อได้เออทุกคนมาถ่ายรูปรวมกัน